วัดด่าน เป็นวัดลาด สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ในแขวงบางโพงพาง เขตยานนาวา กรุงเทพ วัดมีพื้นที่ สิบเอ็ด ไร่เศษ หน้าวัดติดถนนพระรามที่สาม ด้านหลังติดแม่น้ำเจ้าพระยา วัดเริ่มสร้างสมัยใดไม่ปรากฏ แต่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา ครั้งแรกในปี สองพันสามร้อยสี่สิบ ภายในประดิษฐานพระประธาน เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ในสมัยอยุธยาตอนปลาย ชาวบ้านเรียกหลวงพ่อโต ในทุกๆปี วัดด่านจะมีการจัดงานนมัสการปิดทองประจำปีขึ้น ทุกวันศุกร์ เสาร์ และวันอาทิตย์แรกของเดือนมีนาคม และเนื่องจากอุโบสถอยู่ต่ำกว่าแม่น้ำเจ้าพระยา น้ำมักจะท่วมโดยรอบอุโบสถ ต่อมาได้ร่วมกันยกฐานอุโบสถเสียใหม่ โดยสร้างกำแพงรอบอุโบสถ แล้วเปลี่ยนบริเวณโดยรอบอุโบสถให้เป็นสระน้ำ และทำการปรับเปลี่ยนให้เป็นวิหาร โดยประดิษฐานหลวงพ่อโต อยู่ใจกลางวิหาร ทั้งผนังสี่ด้าน เปลี่ยนเป็นเปิดโล่ง มีการประดับด้วยระฆัง ประเพณีที่สำคัญของวัดด่านคือ ประเพณีอัฐมีบูชา โดยจัดขึ้นทุกๆปี หลังวันวิสาขบูชา ตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำจนถึงแรมเจ็ดค่ำเดือนหก มีกิจกรรมสวดบูชา พระคุณองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พิธีปางดับทุกข์ เพื่อให้ประชาชนได้สักการะ โดยมีพระสงฆ์สวดมนต์ เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยรอบๆพื้นที่เขตยานนาวา ยังมีพิธีจำลองการถวายพระเพลิง พระพุทธสรีระขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ในท้องถิ่นจะแต่งกายเลียนแบบบุคคลต่างๆในพุทธประวัติด้วย หลวงพ่อโต เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ ประจำวัดอายุยาวนานกว่า สองร้อย ปี ศิลปะสมัยอยุธยาตอนปลาย องค์พระสร้างด้วยวิธีก่ออิฐถือปูน ต่อมาเมื่อปูนเริ่มเสื่อมสภาพ ก็ได้มีผู้ศรัทธาหล่อองค์พระทองเหลืองมาหุ้มไว้แทน ดังที่เห็นในปัจจุบันนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่า ผู้ที่เจริญอิทธิบาทสี่ดีแล้ว จะมีอายุนานเป็นกัปก็ได้ หมายความว่าอย่างไร อิทธิบาทสี่ทรงดำเนินไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งประกอบด้วยหมวดธรรมสี่ข้อ คือ หนึ่ง ฉันทะ สอง วิริยะ สาม จิตตะ สี่ วิมังสา ไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม ทุกคนต่างปรารถนาความสำเร็จด้วยกันทั้งสิ้น แล้วจะทำอย่างไรจึงจะประสบความสำเร็จ ถ้าเราเดินทางเข้าไปในร้านขายหนังสือ จะพบกับตำราเทคนิควิธีการของการทำงานรูปแบบต่างๆมากมาย จนบางทีอ่านแล้วก็งง แต่พระพุทธองค์ได้ให้หลักการสั้นๆไว้เพียงสี่ข้อเท่านั้นเอง ในอิทธิบาทสี่ อิทธิ แปลว่าฤทธิ์ หรือความสำเร็จ ซึ่งประกอบด้วยหมวดธรรมสี่ข้อ ธรรมะของพระพุทธองค์ทันสมัยที่สุดในโลก ไม่มีวันเชย เพราะเป็นอากาลิโก คือไม่ขึ้นกับกาลเวลา ไม่ขึ้นอยู่กับยุคสมัย คือใช้ได้ทุกยุคสมัย เพราะฉะนั้นจึงไม่ขึ้นอยู่กับเวลา สิ่งใดขึ้นอยู่กับกาลเวลา สิ่งนั้นจึงมีความทันสมัย จึงมีความทันสมัยและล้าสมัย กาลเวลาไม่เป็นข้อจำกัดในการที่จะศึกษา ถ้าเรียนรู้วิธีการที่ชาญฉลาดย่อมสามารถศึกษาและปฏิบัติได้ทุกเวลานาที จึงชื่อว่าอากาลิโก ไม่ประกอบด้วยกาล คือเป็นเรื่องในปัจจุบันทั้งสิ้น ปฏิบัติเมื่อใดก็ได้ผลเมื่อนั้น องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงอานุภาพของอิทธิบาทสี่ประการ ผู้ใดผู้หนึ่งเจริญ ทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้งแล้ว ให้ตั้งมั่นแล้ว สั่งสมแล้ว ปาลบดีแล้ว ตถาคต เมื่อมุ่งหวังพึงดำรงอยู่ได้หนึ่งกัป หรือเกินกว่าหนึ่งกัป เพื่อเกื้อกูลแก่คนหมู่มาก เพื่อสุขแก่คนหมู่มาก เพื่ออนุเคราะห์ชาวโลก เพื่อประโยชน์ เพื่อเกื้อกูล เพื่อสุขแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายคืออะไร หนึ่ง สติปัฏฐานสี่ สอง สัมมาปัฏฐานสี่ สาม อิทธิบาทสี่ สี่ อินทรีย์สี่ ห้า พละห้า หก โพชฌงค์เจ็ด เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด สังคมการทำงานมีปัญหามากมายที่ผ่านมา บนพื้นฐานของความเจริญรุ่งเรือง ไปตามกระแสโลกนิยม พยายามหาแนวทางแก้ปัญหา และหาหนทางความเจริญก้าวหน้า แต่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้ และเจอประตูสู่ความสำเร็จ จากปัจจุบันไม่มีแนวทางอันมีวิธีทางที่ดีที่สุด ในการสนับสนุนการดำรงชีวิต แต่หลักธรรมทางพุทธศาสนานำมาใช้กับชีวิตประจำวันได้ โดยนำเอาหลักธรรมที่จะนำแนวทางการปฏิบัตินั้นคือ หลักธรรมอิทธิบาทสี่ ธรรมแห่งความสำเร็จที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ หนึ่ง ฉันทะ มีใจรักพอใจที่จะทำสิ่งนั้น การมีใจรักในสิ่งที่ทำ ใจที่รักอันเกิดจากความศรัทธา และเชื่อมั่นต่อสิ่งที่ทำ จึงจะเกิดผลจริงตามควร ถ้าเรามีใจรักศรัทธาอันแรงกล้าแล้ว พลังสร้างสรรค์ก็จะเกิดขึ้นกับเรา อย่างมหัศจรรย์ทีเดียว เราก็จะสร้างฉันทะให้เกิดขึ้นได้อย่างไร พระพุทธองค์เคยสอนไว้ว่า มนุษย์เราต้องเลือกที่จะศรัทธาบางอย่าง และหมั่นตรวจสอบศรัทธาของตัวเอง ประโยชน์ของฉันทะ คือ ทำให้เป็นผู้มีความพอใจ และมีใจรักต่องาน ทำให้เกิดความรู้สึกเต็มใจ และมีใจรักต่องานนั้น ทำให้เกิดความรู้สึกเต็มใจ ในการทำงาน เกิดกับงานด้วยความสุข ไม่รู้สึกเบื่อหน่ายงานง่ายๆ ไม่เกิดอาการท้อแท้ ช่วยให้งานดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง และการเกิดสร้างสรรค์ในงานนั้น สอง วิริยะ คือความภาคเพียร ความพยายามในสิ่งนั้น ขยันหมั่นประกอบสิ่งนั้นด้วยความพยายาม อย่างเข้มแข็ง อดทน เอาธุระไม่ท้อถอย ทุ่มเททั้งกายและใจ ที่จะเรียนรู้และทำให้เข้าถึงแก่นแท้ของสิ่งนั้นและเรื่องนั้นๆ ถ้าหากกระทำก็จะทำจนเชี่ยวชาญจนเป็นผู้รู้ ถ้าหากศึกษาก็จะศึกษาให้รู้จนถึงรากเหง้าของเรื่องราวนั้นๆ ดังนั้นคำว่าวิริยะจึงหมายถึงความเพียร ความพยายามอย่างสูง ที่จะทำตามฉันทะ หรือศรัทธาของตัวเอง วิริยะนี้มาคู่กับความอดทน อดกลั้น เป็นความรู้สึกไม่ย่อท้อต่อปัญหา และมีความหวังที่จะเอาชนะอุปสรรคทั้งปวง โดยมีความศรัทธาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ วิริยะเกิดจากศรัทธา หรือฉันทะนั่นเอง และเป็นศรัทธาที่มั่นคง ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆมากระทบก็ตาม ประโยชน์ของวิริยะคือ ทำให้เป็นคนขยันหมั่นเพียร ในการทำงาน ไม่มีความขี้เกียจค้าน มุ่งมั่นที่จะทำงานให้เสร็จ ผู้ที่ขาดความขยันมักทำงานไม่สำเร็จ และไม่มีประสิทธิภาพ สาม จิตตะ ความเอาใจใส่ ความฝักใฝ่ ความสนใจในสิ่งนั้น ถ้าเรามีใจที่จะจดจ่อต่อสิ่งที่เราคิดเราทำ เรารับผิดชอบ เราจะมีความรู้มากขึ้นด้วยใจที่จดจ่อตั้งมั่น และใฝ่รู้ เมื่อมีความรอบรู้มากขึ้น ก็จะเกิดความรอบคอบ แล้วการตัดสินใจทำอะไร ก็จะเกิดความผิดพลาดน้อยตามไปด้วย ความรอบคอบจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย หากไม่รอบรู้ดังนั้น คนที่จะรอบคอบได้นั้น ต้องหมั่นศึกษาเรียนรู้อยู่เป็นนิจ ประโยชน์ของจิตตะ คือ ทำให้เป็นคนมีความมุ่งมั่น และจดจ่อกับงานที่ทำ จิตมีความแน่วแน่และมั่นคงต่อปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ช่วยให้งานดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องตามกระบวนการ สี่ วิมังสา คือหมั่นสอดส่อง การพิจารณาหาเหตุหาผลในสิ่งนั้น คือหมั่นใช้ปัญญา พิจารณาใคร่ครวญตรวจสอบ หาเหตุและตรวจสอบข้อยิ่งหย่อนในสิ่งที่ทำนั้น มีการวางแผนวัดผล คิดค้นวิธีแก้ไขปรับปรุงเป็นต้น วิมังสา คือการทบทวนในสิ่งที่คิดได้ทำมาอันเกิดจากการมีใจรัก คือฉันทะ แล้วทำด้วยความมุ่งมั่น วิริยะ คือเช่น อย่างใจจดใจจ่อ และรับผิดชอบ จิตตะ ต้องใช้วิจารณญาณอย่างรอบรู้ และรอบคอบ ธรรมชาติของมนุษย์เรา สายตาเรามักจะมองทอดออกไปข้างนอก ทำให้ไม่เห็นตัวเอง และสิ่งใกล้ตัวเรารู้อะไร และไม่รู้อะไรบ้าง เป้าหมายชีวิตของเราคืออะไร แล้วจะมีวิธีไปถึงจุดนั้นได้อย่างไร คำถามที่ดีหนึ่งคำถาม ดีกว่าคำตอบร้อยคำตอบให้เราได้ ประโยชน์ของวิมังสา คือทำให้เป็นผู้รู้ วิเคราะห์ ในงานช่วยทำให้ทราบและเข้าใจในกระบวนการของงาน และหากเกิดปัญหาก็ย่อมเกิดแนวทางในการแก้ปัญหานั้นได้ อย่างง่ายดาย งานไม่ผิดพลาด และทำงานตามกรอบที่วางไว้ให้ประสบความสำเร็จ ถ้าขาดวิมังสา จะทำเป็นคนที่ทำงานไม่มีหลักการ ซึ่งยากที่จะเกิดความสำเร็จได้โดยง่าย ทำสี่อย่างนี้ย่อมมีความสัมพันธ์กัน แต่ละอย่างอย่างก็มีหน้าที่เฉพาะของตน เป็นเหตุเป็นผลเกื้อหนุนกัน กล่าวคือ เมื่อมีฉันทะ ความยินดีความรักในกิจ หรืองานที่กระทำ ย่อมทำให้เกิด วิริยะ ความเพียร ความพยายามในกิจ หรืองานนั้นๆ เมื่อมีความเพียรเกิดขึ้น ย่อมจะต้องเกิด จิตตะ ความฝักใฝ่ ความสนใจ หรือเอาใจใส่ต่อสิ่งนั้น เมื่อฝักใฝ่ใส่ใจ ย่อมจะเกิด วิมังสา สอดส่องหรือพิจารณาในสิ่งนั้น อย่างหาเหตุหาผลด้วยปัญญานั่นเอง อิทธิบาทจึงเป็นคุณอันวิเศษที่เกื้อหนุนให้ประสบความสำเร็จในกิจหรืองานต่างๆ พระพุทธองค์จึงทรงตรัสว่า เป็นบาทฐานแห่งความสำเร็จ อันมีเหล่าเหตุปัจจัยดังต่อไปนี้ เป็นเครื่องหนุนหรือองค์ประกอบ ในการทำให้เจริญขึ้น ใน อิทธิบาทสี่ จะไม่ย่อหย่อนเกินไป ไม่ต้องประคองเกินไป ไม่หดหู่ ไม่ฟุ้งซ่าน คำว่าอิทธิบาท ได้แก่ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ วิญญาณขันธ์ ของบุคคลผู้บรรลุธรรมเหล่านั้น คำว่าเจริญอิทธิบาท ได้แก่ ย่อมเสพ เจริญธรรมให้มาก ซึ่งธรรมเหล่านั้นด้วยเหตุนั้นจึงเรียกว่า เจริญอิทธิบาท ดังนั้นอิทธิบาทสี่ จึงมีความหมายกับคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการจะเดินทางไปสู่ความสำเร็จในชีวิต และการงาน อิทธิบาทสี่ ไม่ได้เกิดขึ้น อย่างโดดเดี่ยว จากหลักธรรมข้ออื่นๆอันเป็นองค์รวม และเชื่อมโยงกันเพียงแต่อธิบายคนละบทบาทเท่านั้น สิ่งสำคัญเราได้ใคร่ครวญในเรื่องเหล่านั้นมากน้อยเพียงใด